มา
ทุกคนดูผลงานวาดภาพเอง อันนี้พี่เจิร์ดวาดเองเหรอครับ
ครับวาดเองครับ
โอ้นี่ครับ พี่เจิร์ดพาชมงานข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ พวกนี้เป็นงานวาดลักษณะเป็นงานภาพสีบางครั้งก็เป็นสีบาติก แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นสีดินสอ ซึ่งดินสอเนี่ยวาดนานหน่อย ใช้เวลาวาดค่อนข้างจะ พอสมควรนะครับ บางทีเป็นอาทิตย์ภาพเล็กๆ แต่หลังๆนี่ก็คือ วาดมาเป็นวาดสีบาติกบ้างแล้ว หัดวาดไปเรื่อยๆครับ
ติดต่อพี่เจิร์ดได้ที่ไหนครับ
ก็ง่ายๆครับ ตอนนี้คือร้านนี้เปิดอยู่ที่ซอย7นะครับ เข้าซอย7มากลางซอยเลี้ยวขวามือครับ ด้านขวามือก็จะมองเห็นป้ายร้าน Jirst Tattoo
โอเคครับ นี่บรรยากาศนะครับ น้องๆมารอสักเหรอครับ
ก็
มารอผัวค่ะ
มาขอ